สวัสดีนะครับ อันนี้ก็เราจะมาดูโจทย์อินทิเกรตสองข้างนะครับโจทย์เนี้ยมันไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดใครที่รู้แล้วว่าการอินทิเกรตเนี่ย อินทิเกรตเนี่ย x dx เนี่ย มันก็คือมันจะได้เท่ากับ เข้ากล้องหน่อย อินทิเกรต x dx เนี่ย มันจะได้เท่ากับ อินทิเกรต x dx มันจะได้เท่ากับ x กำลัง n บวก 1 ส่วน n บวก 1 บวก c นะครับ ตอนนี้การอินทิเกรตสองข้างเราก็คือย้าย y กำลังสองไปด้าน dy by dx มันจะเป็นรูปนี้นะครับ ก็คือย้ายไปมันจะเป็น dy by dx y กำลังสองเท่ากับ x นะครับ ตอนนี้เราก็อินทิเกรตสองข้างโดยอินทิเกรต y กำลังสอง dy เท่ากับอินทิเกรต x dx นะครับ ไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยเราไม่ต้องใส่บวก c นะครับ ในตำราเขาก็ไม่ใส่บวก c เหมือนกัน มันอินทิเกรต y กำลังสองบวก 1 เป็น y กำลังสามส่วนสามเท่ากับ x กำลังหนึ่งบวก 1 เป็น x กำลังสองส่วนสองบวก c ใส่ c ฝั่งขวาอย่างเดียวนะครับ ย้าย 3 จากหารย้ายไปคูณเป็น y กำลังสามเท่ากับ 3x กำลังสองส่วนสองบวก c เรียบร้อยนะครับ มันก็เป็นวิธีคิดอีกแบบนะครับผม